สวัสดีค่ะเพื่อนๆของปุ้ยนะคะ คืออย่างที่ปุ้ยบอกไปในคลิปที่แล้วนะคะอ่าคลิป unboxing อ่ะกระเป๋า Dior นะคะอันนั้นเป็นกระเป๋า แล้วก็เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดที่ปุ้ยได้ปีนี้นะคะก็คืออ่าแต่วันนี้นะคะที่ปุ้ยบอกไปนะว่าวันนี้ปุ้ยจะมาทำแบบอ่าแกะกล่องนะคะอ่าของขวัญวันเกิดทั้งหมดที่ปุ้ยได้มาปีนี้นะคะก็คือมันจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นปีแห่ง ควอรันทีนนะคะโควิดนะคะก็คือปุ้ยไม่ได้จัดงานไม่ได้อะไรส่วนใหญ่ทุกทุกชิ้นนี้ก็จะได้มาจากเพื่อนสนิทน้องสาวแล้วก็สามีนะคะก็ มาแกะกันเลยเนาะอ่าคือชิ้นแรกคือชิ้นนี้นะคะอ่าอันชิ้นนี้ก็ได้มาจากคุณสามีเหมือนกันนะคะชิ้นนี้อ่าได้มาจาก outlet นะแล้วกล่องมันจะมาอย่างนี้เลยนะคะทุกคนส่วนมากอ่าสินค้าที่มาจาก outlet อ่ะมันจะไม่ค่อยมีฝานะคะเขาแกะฝาออกนะอ่าอันนี้เป็นไซส์เจ็ดครึ่งนะคะ สีขาวคู่นี้ปุ้ยชอบมากเลยนะปุ้ยเคยบอกสามีว่า ปุ้ยชอบอ่าลองปุ้ยอยากได้อ่า Nike อ่าที่เป็นอ่าวินเทจวินเทจนะคะรุ่น รุ่นเก้าสิบหรือว่ารุ่นอะไรเนี้ยที่แบบอ่าที่แบบมีความอ่าให้ลุคแบบวินเทจนะคะเพราะว่าช่วงนี้ลุควินเทจเขากำลังดังนะแล้วเสื้อผ้าที่ปุ้ยใส่ตอนเนี้ยปุ้ยว่ามันเหมาะนะคะแล้วปุ้ยเป็นคนที่ชอบรองเท้าผ้าใบสีขาวนะถ้าทุกคนไม่รู้ทุกคนลองย้อนกลับไปดูรองเท้าที่ปุ้ยทำอ่าซูเปอร์สตาร์กับอ่า Nike Air Force One นะคะ อ่าชิ้นแรกไปแล้วขอบคุณสามีนะคะ ชิ้นที่สองก็เป็น Nike อีกเหมือนกัน อันนี้เลย อ่า อันนี้มาจากช็อปนะคะไม่ได้มาจาก outlet แล้วเราจะเห็นความแตกต่างกล่องนะคะก็คือเป็นในรองเท้า Nike นะคะสีขาวล้วนนะคะทุกคน คือรุ่นเนี้ยปุ้ยอ่ะปุ้ยเคยบอกเพื่อนๆไปแล้วนะในคลิปอ่า Adidas Superstar กับ อ่า Nike Air Force One คลิปวิดีโอนั้นนะคะคือปุ้ยบอกไปว่าถ้าปุ้ยจะซื้อรองเท้าผ้าใบจริงๆอ่ะปุ้ยจะไม่ใส่อ่ะปุ้ยจะไม่ซื้ออ่า Nike Air Force One สีที่เป็นสีขาวล้วนนะคะเพราะว่าปุ้ยอินกับอ่า Superstar มากๆเลยขาวดำนะคะปุ้ยเป็นคนที่ชอบขาวดำนะคะแต่ สงสัยคุณสามีเขาจะไม่เข้าใจอ่าภาษาไทยนะคะเขาก็ดูคลิปปุ้ยนะแต่เขาไม่เข้าใจว่าแบบเออปุ้ยพูดอะไรไปมั่งนะคะเขาก็เลยได้สีขาวล้วนมานะคะแต่มันก็โอเคนะคะทุกคนคือมันแบบเนี่ยมันจะมี detail อยู่ตรงนี้มีอ่าโลโก้ Air สองโลโก้นะคะ อ่าคู่นี้ไปเลย แล้วชิ้นนี้นะคะ เป็นของ Sephora นะคะที่เขาส่งมาให้ปุ้ยวันเกิดทุกๆปี ปุ้ยจะได้อ่าเป็นของขวัญจาก Sephora นะคะอ่าปีนี้ก็เป็นชิ้นนี้นะคะของ Laneige อ่าเขาจะให้เป็นอ่า water cream นะคะ แล้วก็อ่า overnight mask คือ sleeping mask นะคะ แล้วก็ lip balm อ่าได้มาตัวนี้น่ารักมากเลยนะคะ แล้วส่วนชิ้นนี้ก็เป็นของอ่าเพื่อนสนิทนะคะ ของอ่าเบกกี้กับเรย์นะคะ ถ้าดูอยู่ thank you Becky, thank you Ray, I love the gifts. So อันนี้นะคะเป็นอ่าเป็นน้ำหอมนะคะอ่าน้ำหอมของ Coco Chanel นะคะกลิ่นนี้ปุ้ยไม่เคยใช้นะ คือปุ้ยเคยแบบ ปุ้ยเคยคิดอยู่ว่า ปุ้ยอยากจะลองใช้อ่าของน้ำหอมของ Chanel นะคะ คือเคยซื้อไปสีหนึ่งเดี๋ยวปุ้ยจะลงรูปให้ คือกลิ่นนี้ปุ้ยเคยใช้ไปแล้ว แต่ปุ้ยว่ากลิ่นมันติดไม่ทนนะคะ แล้วส่วนตัวปุ้ยนะน้ำหอมที่ปุ้ยชอบก็คืออ่าของ Tom Ford นะคะ เกือบทุกกลิ่นเลยนะคะทุกคน อ่า นี่เลย แต่พอลองลองกลิ่นนี้เข้าไปปุ้ยว่าก็ปุ้ยชอบนะคะ แต่ปุ้ยว่ากลิ่นมันอยู่ไม่ได้นานเหมือนของ Tom Ford นะคะตัวนี้ แล้วเขาก็มีเขียนการ์ดมาให้ด้วย น่ารักมากนะคะผ่านไป แล้วก็ชิ้นนี้ ชิ้นนี้เป็นของน้องสาวจากอิตาลีนะคะ ทุกคนคืออ่านางอ่านางทำงานที่เบเกอรี่นะคะ แล้วนางเป็นคนที่ชอบแบบทำของหวานทำเค้กทำคัพเค้กทำอะไรทุกอย่างคือนางทำเป็นหมดเลยนะคะ คือนางอิน แล้วลูกชายปุ้ยเขาก็ชอบอ่า baking นะคะ เป็นทำเกี่ยวกับของหวานอะไรเงี้ย นางก็เลยแบบสั่งตัวนี้มาให้นะคะ ให้ปุ้ยกับลูกชายได้ใช้นะคะ thank you อ่ามาสองกล่องนี้เลยสองกล่องนี้คือเราจะมาแกะกันนะคะ ว่าข้างในมันคืออะไรนะ คือกล่องเล็กกล่องนี้เป็นของเป็นกล่องอ่าของอ่าน้องสาวจากอิตาลีเหมือนกันนะคะ ของอ่าของน้องปอยนะคะอ่า <laughs> ได้น้ำหอมอีกแล้วนะคะอ่าเดซี่นะคะกลิ่นนี้ปุ้ยเห็นว่าผู้หญิงหลายคนชอบมากเลยนะคะกลิ่นกลิ่นนี้ของอ่า Marc Jacobs นะคะอ่า Marc Jacobs เป็นกลิ่นเดของเดซี่นะคะ นางก็ใช้อยู่นะกลิ่นนี้แล้วนางชอบนางก็เลยซื้อแล้วก็ส่งมาให้นะคะสองชิ้นนี้ก็จะเป็นของของปอยนะคะ thank you sister and เลียนะคะ แล้วก็ thank you brother กล่องสุดท้ายแล้วก็คือกล่องนี้นะคะ เป็นกล่องของ ของคุณสามีนะคะ คือ เขาสั่งเขาสั่งเป็นออนไลน์มาให้นะ ปุ้ยก็เลย อ่าปุ้ยมันก็เลยเป็นกล่องสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะ <laughs> ของ Nike อีกแล้วทุกคน โอ้ยปีนี้ปีนี้ได้ของ Nike เยอะมากเลยนะคะทุกคน Nike Air Force One ค่ะ อุ้ย ดูข้างในดูผ้าทุกคน Nike Air Force One นะคะ อ้าว สวยมาก อุ้ยมันเป็นรุ่น Limited หรือเปล่าทุกคน อุ้ยสวยมาก สีนี้สวยมาก สีเขียวนะคะ อุ้ยสวยมาก คู่นี้สวยมากเลยอ่ะ แล้วมันจะมีอ่ะ เป็นอ่ะใสๆครีมครีมโลโก้ Nike อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วดูข้างหน้าดิทุกคน แล้วดูข้างหลัง อุ้ยสวยมากอ่ะ อุ้ยสวยมาก อันนี้มันเป็นรุ่น limited หรือเปล่า ปุ้ยไม่รู้นะ ปุ้ยต้องถามเขา ทำไมทำไมสามีเขาถึงซื้อ Nike ให้ปุ้ยเยอะมาก รองเท้า Nike เพราะว่าสามีปุ้ยเขาเป็นคนที่ไม่ชอบ Adidas นะคะ เขาชอบ Nike นะ คือรองเท้าเขาเกือบทุกคู่นะคะ จะเป็น Nike หมดเลยนะคะ แล้ว เออเรา เออเขาหาคู่นี้ให้อ่ะ แบบ น่ารักมากเนี่ยทุกคนมันมากับอันนี้ด้วย เป็นยิ้มนะคะ สีเขียว อุ้ยน่ารักมากอ่ะ ปุ้ยชอบ ปุ้ยชอบคู่นี้นะคะ ชอบมาก แล้วสามีเขารู้นะคะ ว่าปุ้ยเป็นคนที่ ชอบรองเท้าผ้าใบสีขาวนะ ก็คือปีนี้ได้รองเท้าผ้าใบสีขาวเพิ่มมาสามคู่เลยนะคะ ของ Nike ล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็ปีนี้ปุ้ยจะได้น้ำหอมเพิ่มมาสองน้ำหอมเลยนะคะ คือของ Daisy นะคะ Daisy ของ Marc Jacobs แล้วก็อ่า Chanel นะคะ โอเค หมดไปแล้วนะคะทุกคนของอ่า ของแม่สามีเขาก็ซื้อเป็นอ่า gift card ของ Starbucks ให้ปุ้ยนะคะ เพราะว่าปุ้ยชอบอ่าดื่มกาแฟทุกเช้าเขาก็เป็น Starbucks แล้วก็เป็นเงินสดนะคะ ให้มาแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่แค่นี้นะคะ ปุ้ยก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะ แล้วไปเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าเราจะไปทำอะไรกันนะ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย